โอ้โห หมายที่เด็ดว่ะ อุ้ยอุ้ยโดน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  เพราะโซนนี้มันเป็นโซนที่คนเข้าไม่ได้แล้วแต่ก่อนจะเป็นโซนที่เขาเรียกคนเข้าได้แต่เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้แล้วเพราะเขากั้นที่แล้วนะครับก็จะเป็นหมายลับสำหรับผมแล้วอะครับ เข้าไม่ได้นะครับเขาไม่ให้เข้านะเพราะว่าเขากั้นหมดเลย โดน โดนโดน
นี่ไง อืม กัดสองทีเลย
กัดยับครับนี้
สรุปอยู่แถวนี้
สาม
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไง
เรือบนเรือใหญ่แล้ว
โอ้โหนี่ครับ รายงานสดครับ จากโอการประมงครับ ได้อะไรครับโอ
โดครับ
ฮะ
โดครับชโด
ใช่เหรอ
ครับ
เฮ้ยชะโดเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้แต่คันมันก็เล็กเฮ้ยโอ้เล็กเกินไป โอ้ทำไมขายกันวะเนี่ยโอ้ใครเอากรรไกรมาตัดวะเนี่ย
สีใครวะ
โอ้โหอะไรวะนะ
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษาอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเด็กๆทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่เขื่อนกาญจนบุรีนะครับเป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ใครจะบอกว่าเฮียไม่ไปไกลจากบ้านเฮ้ยเฮ้ยเบียร์มึงมึงอย่าถ่ายติดเทศบาลที่มันเขียนเทศบาลสระบุรีอะ
เอาเหรอ
มึงจะไปขับใส่ทำไมล่ะ
อ๋อไม่มียังไม่เห็นยังไม่เห็น
เฮ้ยไอ้เฟิร์สเดี๋ยวช่วงนี้ตัดออกเลยอยู่สระบุรีแหละเออกูโม้ไปงั้นแหละขี้เกียจขับรถไกลแต่เดี๋ยวชะโดสระบุรีก็มีให้ตกอะครับฮะ อุ้ยอย่างนี้ก็มีเรื่องดิ
ใช่
ยาวปะล่ะ
ก็มาดิครับ
ไม่มึงบวกกับน้ำเลยคุณบอกน้ำขึ้นนะ คุณไม่ขึ้นบ้างไงโหแย่งกูตีอีกโหดูดิดูดิโหดูไตกูโหแม่เอาตัวโหเอาดังคนเดียวแล้วมั้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณใช้คอเกียรติหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ คอเกตครับคอหาน
อ้าวก็ว่าอยู่
เหลืองแป้น
เฮียเฮียเฮีย
หันหมดไหม สวยเลย
โอ้โห หมายที่เด็ดว่ะ ไม่เย้ายวนจิตใจตัวไหนบ้างเลยเหรอ
และ พุ่ง
ไม่เย้าพวกมึงบ้างเลย
ไม่สะเทือนหูเลย
เออ แต่ตรงนี้น้ำดีกว่า
น้ำสะอาดมากเลยเนาะ
เออน้ำสะอาดกว่าตรงนู้น โอเค อุ้ยอุ้ยโดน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 
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้กัดไม่อยู่อยู่อยู่ยังอยู่ ยังอยู่ไหม
อยู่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 ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ไอ้นะ เดี๋ยวมันไม่ออกไก่มันน้อยใต้กอเลยอ่ะ
ต้องยัดเข้าไปลึก
เนี่ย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  เออเนี่ย
นี่แหละ ซอยนี้แหละ
เอาวัด ใหญ่นะ
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยอยู่ในซอยในเลยนะมึง
อย่างว่าแล้วปลาแบบ เข้าซอกไหนก็ได้ขอให้มันมี
เออ โอเค หลังน้ำกระจายแล้วเมื่อกี้ชะโดชัวร์
ใช่แล้วกัดแรงๆไงชะโดแต่ ใช้โลสองโล
ก็ใต้ต้นไม้นะครับเจอชะโดซัดไปดอกหนึ่งกัดไม่โดนนะครับเราก็ตีตีเลาะไปเรื่อยเพราะโซนนี้มันเป็นโซนที่คนเข้าไม่ได้แล้วแต่ก่อนจะเป็นโซนที่เขาเรียกคนเข้าได้แต่เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้แล้วเพราะเขากั้นที่แล้วนะครับก็จะเป็นหมายลับสำหรับผมแล้วอะครับ เข้าไม่ได้นะครับเขาไม่ให้เข้านะเพราะว่าเขากั้นหมดเลยถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยมีผิดไหมถ้าสมมติเขากั้นรั้วแล้วและเราเดินเข้าไปบุกรุกนะครับบุกรุกทันทีนะ
ป้ายชัดเจน
เพราะว่าเขาจะเอาเรื่องเราหรือว่าจะแจ้งตำรวจได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล นะครับก็ถ้าเอาง่ายๆทางที่ดีถ้าตรงไหนเขาไม่ให้ตกก็ไม่ต้องตกเหมือนผมอะ พี่ร้านอาหารเขาไม่ให้ผมตกผมก็ไม่ตกนะ แต่ก็แอบแอบตีไปนิดนึง ขอตีนิดนึงแต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคุยกับเขาเพราะว่าผมอยากตีแล้วผมก็อยากคุยกับเขาด้วยเพราะว่ามันเราอยู่ใกล้ๆกันอะเดี๋ยวสระบุรีเหมือนกันเราก็รู้จักไว้ดีกว่า นะครับ แล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยหลังละเออเออตอนเนี้ยไอเบียร์กำลังหาตัวเลยกำลังแบบแย่งหมายเลยอะแบบคือแบบแบบเปิดเลยอะโอ้โหกะดังคนเดียวเลยมั้งนะ
อ้าวไม่ได้หรอก
มามันน่ะมาเขินกล้องหน่อยนึงอันนั้นนั่น
โอกาสใครโอกาสมัน
อันนี้โอ้โห
ไปไกลเรือต่อแล้วไม่ตีแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยพี่เฟิร์สค้างไว้สักแป๊บนึง พี่เขาให้เขายิ้มเจือนเลย นี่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  โชว์เขี้ยวหน่อย ติดเลย
เขินเขิน
เฮียเฮียเฮีย
เดี๋ยวให้มันเอาโยนลงมาตรงนี้
เรียบร้อย ท่อนนี้ Okay. หางขาดเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาไอ้ตัวเล็กมา เบียร์ เบียร์ตีปลาหายแล้วมั้ง ยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากำลังจะต่อสายให้
โหแต่เสียงแม่งดุเหมือนกันนะ ช้อนข้าวเนี่ย เฮ้ยอด อดเลยตัวเมื่อกี้
เฮียเฮียเฮีย
เขาบอกระวังรังแตนนะเว้ย
อะไรนะ
ระวังรังแตน
มีเหรอ
นี่อ่ะเขาบอกเพียบเลยข้างบน กัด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 ถอยถอยถอย อยู่นี่ เนี่ย เนี่ย ถอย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 สิ จับที
ไอดูหรือช่อน
อืม สารลำเปียบอะไรเงี้ย
ไล่แล้วไล่แล้วไล่ไล่ฝูงปลา ไอ้
เชื่อปะ เชื่อ
เชื่อ โอ้ย ร้อนร้อนมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวพักเดี๋ยวขึ้นไปพักก่อนหมายใต้สะพานหมายลับเมื่อกี้ก็ทีเด็ดอยู่เหมือนกัน
Okay.
ไอ้ป๊อก เจอไอ้ป๊อกอย่างเดียวนะฮะไอ้ป๊อกกัดหลายหลายทีอยู่มันไปแล้ว นะครับได้อยู่ได้อยู่ถือว่าปลากัดอยู่ น้ำมันขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเจอกันพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวรอลงอีกทีนึง
อือหือ
โดน โดนโดน
โอ้โหวาย
อุ้ยหลุด
หลุด
ได้ปลาแล้วเว้ยกูได้ปลาแล้ว แต่กูไม่อยากถ่ายโชว์ไง
โดนว่ะ นี่ไง
อือหือ
อืม กัดสองทีเลย
กัดยับครับนี้
สรุปอยู่แถวนี้
<laughs> ซ้ำ
ซ้ำนี่ครับรออะไร อ่ะอ้าว
โอ้โห ยากันกระจาย
เฮียเฮียเฮีย
Let's go ปลาจิบยับเลยแต่เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นฝั่งนี้พี่พี่พี่เขาตีกันอยู่น้ำมันนิ่ง
Okay.
จิบยับเลย
นั่นแหละมาโชว์แล้วก็ไปไอเวน
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไง
ใหญ่นะน่ะ
บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากพี่เบียร์
ไม่ร้อน
และเป็นวันที่ชะโดกัดดี วันนี้ขนาดที่ที่กัดยากอะไม่ยังกัดยับขนาดใช่ไหมพี่เฟิร์ส
ครับ
พี่เฟิร์สรู้สึกไหมว่าวันนี้รู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้โดนกัดเยอะมาก
กัดเล็กหนา
เออแต่วันนี้มันเป็นอากาศมันดีไงอากาศมันดีด้วยแหละ เมื่อกี้มึงเห็นกูโดนไหมเนี่ย
ไม่เห็นแล้ว
นี่โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
วัดไม่ทัน อืม
มาร้อนเฉย
ไปเรื่อยๆเลย ทำงานผมขยับตัวนะ
เฮ้ยแต่ไม่เล็กนะไม่เล็กนะเมื่อกี้
ใหญ่นะน่ะ
ไม่เล็กนะ
กัดแรงอ่ะ กัดไม่โดนนี่เฉยหรอก
เฮียเฮียเฮีย
เรือบนเรือใหญ่แล้ว
โอ้โหนี่ครับ รายงานสดครับ จากโอการประมงครับ ได้อะไรครับโอ
โดครับ
ฮะ
โดครับชโด
ใช่เหรอ
โอ้เนี่ยโอ้ย
เฮ้ยชะโดเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
มันนับมัน
ครับช้อนให้ช้อนให้ โอ้แต่คันมันก็เล็กเฮ้ยโอ้เล็กเกินไป โอ้ทำไมขายกันวะเนี่ยโอ้ใครเอากรรไกรมาตัดวะเนี่ย
สีใครวะ
โอ้โหอะไรวะน่า
ทีนี้มีปลาแล้ว
นี่มีปลาให้ดูแล้วเรามีมีปลาไปแล้วเราใหญ่กว่านี้ด้วยแต่เราแค่ไม่เอาขึ้นมาถ่ายเราเป็นเราชอบปล่อยไง
อ๋อครับผม
ปลาตัวใหญ่เกินเอาคือ
เอ็ม วี พี
ปล่อย
โอ
อันนี้ก็ได้
เค
อะไรตีด้วย เฮียอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปบอกพ่อแม่มัน
อุ้ย ปล่อยปล่อย ปล่อยมันตัวใหญ่
วันวันนี้โดนกัดกันเยอะนะวันนี้
นะครับ โดนโดนโดนวันนี้กูได้ตัวด้วย
โอ้
หางขาดก็มี
ไม่กูได้ตัวแล้วกูนับแล้ว
ครับผม
นับแล้วกูได้ได้คลิปแล้วกูได้จริงๆอ่ะแต่กูแค่แบบเฮ้ยกูแค่ไม่ชอบไม่ชอบมาปลดแบบเราต้องมาปลดอะไร
ใช่ อ๋อเหม็นเหม็นคาวใช่ไหม
เออไม่ต้องจับไม่ต้องจับเลย
กดออโต้
ปลดแบบเอ้ย หนีเลยโอ้ ปลดกลางอากาศก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ อย่าลืม
แล้วเจอกัน อี พี หน้า
เฮียเฮียเฮีย
Plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders.